สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพามา คุยกับเจ้าของฟาร์มอภิญญาฟาร์มแพะนะครับ ที่ผมเอาวิตามินซียูสุก มาให้ทดลอง เดี๋ยว มาสอบถามเจ้าของฟาร์มกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ทดลองนำวิตามินซียูสุกเอามาให้สัตว์ได้ทานประมาณเดือนกว่าๆนะคะ แต่สังเกตดูที่เห็นผลเลยเนี่ยก็ประมาณ 15 วันขึ้นไป ให้ทานอยู่นะคะ ก็จะมี อาการที่เคยแพะเคยท้องอืดเนี่ยก็จะดีขึ้นไม่มีอาการท้องอืดให้เห็นอีก แล้วก็มีเวลาที่แพะถ่ายออกมาเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนจะเป็นพยาธิเส้นด้ายออกมาด้วยอะติดออกมาอย่างเงี้ยนะ คือแบบสังเกตดูว่า อาการแพะที่ว่าเคยท้องอืดแล้วก็ที่ว่าเคยขนยองๆเนี่ยก็คือแบบ จะดีขึ้นอะแพะกินเก่ง และผิวสวยขนสวย เนี่ยลองชมแพะได้เลยค่ะในคอกนะคะ มีประมาณ20กว่าตัวแต่แพะเนี่ยค่ะ ขนสวย เนี่ยสุดหล่อของพวกเนี่ยสุดหล่อของฝูงเลยค่ะตัวนี้ นะคะนี่ค่ะเดินค่ะ แพะไม่โทรมอะค่ะ กินหญ้าเก่ง โตไวน้ำหนักดี ขายแพะรุ่นไปเนี่ยเมื่อเร็วๆเนี้ย ชั่งตัวเล็กๆเนี่ยประมาณ20โล เพราะปกติแล้วแพะบ้านๆเนี่ยร่างเล็กๆเนี้ยน้ำหนักจะไม่ถึง20โลแต่ว่า รอบนี้คือชั่งน้ำหนักคือน้ำหนักดีมากอะน้ำหนักแบบแน่นๆอะพ่อค้ายังชมเลยว่าเออแพะร่างเล็กแต่ว่าน้ำหนักดีอะ
แล้ววิตามินซีนี่ใส่ยังไงครับกินยังไง
ก็เราก็จะผสมน้ำให้กินนะคะก็จะประมาณ2ช้อนต่อน้ำ20ลิตรค่ะ ค่ะ
มีอาการปากเปื่อยอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ถ้ากินวิตามินซีตัวนี้ใช่ไหมของยูสุใช่ไหม
ค่ะ ค่ะให้ทานวิตามินซีของยูสุกเนี่ยแพะไม่ปากเปื่อยแพะไม่ท้องอืด รู้สึก
ร่างกายสมบูรณ์ดีนะ
ค่ะแพะสมบูรณ์มากค่ะ ชมได้เลยค่ะเนี่ยผิวใสทุกตัว
แล้วทานมาแล้ว กี่วันนะครับตั้งที่เอามาให้
ก็เดือนกว่าค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่15วันแรกอะค่ะตอนนี้ทานมาได้เดือนกว่าแล้วเกือบ2เดือนแล้ว เนี่ยสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อของฝูง
ผสมกับน้ำใช่ไหม
ค่ะผสมกับน้ำให้ดื่มค่ะ2ช้อนต่อน้ำ20ลิตร ก็ให้เราก็ให้กินปกติเนี่ย เข้ามาก็ผสมน้ำให้กินปกติเลย กินได้ทุกวันเลยให้กินทุกวันเลย ค่ะ
แล้วกิน อาหารได้ดีใช่ไหม
ก็อาหารนี้เราจะให้เป็นบางครั้งเท่านั้นส่วนใหญ่จะเลี้ยงไร่ทุ่งอะค่ะเป็นแพะไร่ทุ่งอะ เพราะของเราจะให้กินแพะกินแบบพวกกระถินพวกหญ้าอะไรเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีอาหาร มีอาการท้องอืดเพราะว่าบางทีกินหญ้ามากอะไรมากก็จะมีอาการท้องอืดแต่ตั้งแต่ใช้เนี่ยวิตามินยูสุกเนี่ย ไม่มีอาการท้องอืดเลย คือดีอ่ะก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆชาวแพะของเราหรือชาวสัตว์ทุกๆคนคนเลี้ยงสัตว์อ่ะใช้วิตามินซียูสุกเนี่ยนะคะ ค่ะสัตว์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวจะ
ค่ะ
บอกต่อๆกันไปเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ